สุดอัศจรรย์เกลือล้างซวย ท่านผู้ฟังเคยได้ยินไหมคะ เรื่องเกลือสามารถล้างความซวยในชีวิตของเราให้ออกไปได้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ในทุกครัวเรือนของเรา มีเกลือทุกบ้านทุกหลัง เกลือไม่ได้เป็นเพียงวัตถุดิบปรุงอาหาร แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในพิธีกรรมความเชื่อต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเชื่อเรื่องเกลือล้างซวย ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ว่ากันว่าเกลือมีคุณสมบัติในการชำระล้างพลังงานที่ไม่ดี ทั้งความขุ่นเคือง ความหม่นหมอง และความโชคร้ายที่เกาะติดตัวคน และในพื้นที่ต่างๆ เมื่อใดที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัดทำอะไรไม่ขึ้น เงินทองไม่คล่องมือ หรือมีเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นซ้ำๆ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าความซวยได้เข้ามาเกาะกุมเราแล้ว ชาวบ้านมักจะเล่าต่อๆกันมาว่า ในยามที่รู้สึกว่าโชคชะตาไม่เป็นใจ การนำเกลือมาใช้เป็นวิธีง่ายๆ แต่ได้ผลดีเยี่ยมในการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต หนึ่งในวิธีที่นิยมกันมากคือ การนำเกลือใส่ในขันน้ำ แล้วใช้น้ำเกลือนั้นอาบชำระร่างกาย หรือนำไปผสมกับน้ำ เพื่อใช้ล้างหน้า เชื่อกันว่าการอาบน้ำเกลือจะช่วยชำระล้างพลังงานลบที่เกาะติดตัวไปให้หมด ทำให้ร่างกายและจิตใจเบาสบายขึ้น อีกวิธีที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน คือการโรยเกลือในบ้าน โดยเฉพาะบริเวณมุมห้อง หรือตามทางเข้าออก เพื่อป้องกันและปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในบ้าน บางคนยังนำเกลือใส่ถ้วยเล็กๆ วางไว้ตามจุดต่างๆ เช่น บนโต๊ะทำงาน หรือในกระเป๋าสตางค์ เพื่อดูดซับสิ่งที่ไม่ดี และช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้นด้วยค่ะ ในวันที่ต้องเผชิญกับเรื่องราวที่ไม่สบายใจ เช่น กลับจากงานศพ หรือไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย การใช้เกลือโรยเท้าก่อนเข้าบ้าน ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ ที่เชื่อกันว่าสามารถปัดเป่าพลังที่ไม่ดีออกไปได้ แม้ว่าความเชื่อเรื่องเกลือล้างซวยอาจดูเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่หากมองลึกลงไป เราจะพบว่ามันมีความหมายที่ซ่อนอยู่ การที่เราอาบน้ำเกลือหรือโรยเกลือในบ้าน อาจไม่ได้เป็นการชำระล้างความซวยจริงๆในเชิงเวทมนต์ แต่เป็นการสร้างพื้นที่ให้จิตใจของเราได้สงบ เมื่อได้ทำพิธีกรรมเล็กๆน้อยๆนี้ ความรู้สึกกังวลใจก็จะลดลง และเกิดความรู้สึกเริ่มต้นใหม่ ที่บริสุทธิ์และสดใส เกลือจึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องราง แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ การทำความสะอาดจิตใจ และการสร้างความหวังในยามที่ชีวิตรู้สึกติดขัด มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้หยุดพักจากความเครียด และความโชคร้าย แต่กลับมามีกำลังใจ ที่จะเดินหน้าต่อไปอีกครั้ง ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะเชื่อในพลังวิเศษของเกลือหรือไม่ก็ตาม การได้ลองนำเกลือมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ก็อาจช่วยให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ ด้วยความรู้สึกที่สะอาด และสดชื่นขึ้นก็เป็นได้ มีตัวอย่างเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมา สามเหตุการณ์ด้วยกัน เหตุการณ์ที่หนึ่ง การเงินที่ติดขัดของคุณวินัย คุณวินัยเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก การเงินติดขัด ลูกค้าหายไปจากร้านอย่างน่าประหลาดใจ แม้จะพยายามโฆษณาก็ไม่เป็นผล คุณวินัยเริ่มรู้สึกท้อ และคิดว่าตนเองกำลังเจอเคราะห์กรรมที่มองไม่เห็น เพื่อนสนิทคนหนึ่งจึงแนะนำให้ลองใช้ เกลือเพื่อล้างซวย ตามความเชื่อโบราณ คุณวินัยแม้จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ก็ไม่มีอะไรจะเสีย จึงตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำ เขาผสมเกลือหนึ่งกำมือ ลงในขันน้ำ แล้วใช้น้ำเกลือล้างหน้า และล้างมือทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องราวที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้น ลูกค้าเก่าที่หายไปกลับมาอย่างไม่คาดคิด และมีลูกค้าใหม่ๆทยอยเข้ามาใช้บริการเรื่อยๆ ยอดขายที่เคยซบเซาก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง คุณวินัยบอกว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความเชื่อเรื่องเกลือ หรือเป็นเพราะเมื่อได้ทำพิธีกรรมเล็กๆนี้แล้ว จิตใจของเขากลับมามีกำลังใจ และมีพลังการทำงานมากขึ้นอีกครั้ง เหตุการณ์ที่สอง ความรักที่สั่นคลอนของคุณนารี คุณนารีเป็นหญิงสาวที่รักใคร่กับแฟนหนุ่มมานานหลายปี แต่ในช่วงหลัง ความสัมพันธ์เริ่มมีปัญหา ทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยขึ้นด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ และเริ่มรู้สึกห่างเหินกันไปทุกที จนเกือบจะเลิกลา คุณนารีรู้สึกว่าความรักของเธอกำลังถูกครอบงำด้วยพลังงานที่ไม่ดี ในวันหนึ่ง คุณนารีตัดสินใจลองทำตามความเชื่อเรื่องเกลือ เธอจัดห้องนอนใหม่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และนำเกลือมาโรยไว้ตามมุมห้อง และใต้เตียงนอน พร้อมอธิษฐานขอให้ความขุ่นเคือง และความไม่เข้าใจกัน ถูกปัดเป่าออกไปจากห้อง และขอให้ความรักกลับมาสดใสเหมือนเดิม สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นาน แฟนหนุ่มของนารีที่เคยอารมณ์ร้อน ก็เริ่มใจเย็นลง และทั้งคู่ก็หันหน้ามาคุยกันอย่างเปิดอกและเข้าใจกันมากขึ้น ความรักที่เคยสั่นคลอนก็กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง สำหรับคุณนารี เกลือเป็นเสมือนสัญลักษณ์ที่ช่วยทำความสะอาด พื้นที่แห่งความรักของเธอนั่นเอง เหตุการณ์ที่สาม คุณสมศักดิ์กับรถคู่ใจที่เจอแต่เรื่องร้าย คุณสมศักดิ์ซื้อรถยนต์คันใหม่มาไม่นาน แต่รถคันนี้กลับสร้างปัญหาให้เขาไม่หยุดหย่อน ทั้งซ่อมบ่อย ยางรั่วบ่อย และยังเคยเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหลายครั้ง จนเพื่อนๆแซวว่ารถคันนี้คงถูกโฉลกกับเรื่องร้าย คุณสมศักดิ์เริ่มไม่สบายใจ และรู้สึกว่ารถคันนี้เป็นแหล่งรวมความซวย เขาตัดสินใจลองใช้เกลือเพื่อล้างซวยให้กับรถของเขา คุณสมศักดิ์นำเกลือผสมน้ำ แล้วนำไปล้างรถด้วยตัวเองอย่างพิถีพิถัน โดยเฉพาะบริเวณล้อและช่วงล่างของรถ พร้อมกับเอาน้ำเปล่าสะอาด ล้างอย่างถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง พร้อมทั้งอธิษฐาน ขอให้ความโชคร้ายและสิ่งไม่ดีออกไปจากรถของเขา หลังจากที่ได้ทำพิธีกรรมนี้ รถของคุณสมศักดิ์ก็ไม่เคยมีปัญหาจุกจิกอีกเลย ขับขี่ได้อย่างราบรื่น และปลอดภัย เหมือนรถคันใหม่จริงๆ เขามักจะบอกกับเพื่อนๆว่า การได้ทำความสะอาดรถด้วยเกลือ ไม่เพียงแต่ทำให้รถดูสะอาดขึ้น แต่ยังทำให้เขารู้สึกสบายใจ และมีสติในการขับขี่มากขึ้นด้วย นี่ไม่ใช่เพราะโชคดีอย่างเดียว แต่เป็นเพราะคุณเปลี่ยนพลังรอบตัวให้สะท้อนสิ่งดีๆกลับมา จากการทำด้วยใจ ไม่ใช่ทำด้วยความงมงาย อย่าลืมว่าเกลือไม่มีเวทมนต์ เกลือแค่ตอบสนองต่อเจตนาที่คุณภาวนาออกมาจากจิตวิญญาณส่วนลึก หากคุณใช้เกลือด้วยความโลภความอิจฉา และความเอาเปรียบ หรือคิดว่าจะเอาชนะโชคชะตา ผลที่ได้อาจจะกลายเป็นสะท้อนลบแทน แต่หากคุณใช้มันด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และศรัทธาว่าจักรวาลมีเมตตามากพอให้กับทุกคน ความโชคดีจะมาหาคุณในแบบที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ถูกรางวัลแล้วหมด คุณสร้างเจตนาที่ชัดเจน คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณสื่อสารไปยังจักรวาล มันฝึกพลังจิตทุกครั้งที่คุณนึกถึง คุณจะรู้ว่ามีบางอย่างรอคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ มันจะกลายเป็นสนามบวกโดยไม่รู้ตัว พิธีกรรมนี้มันคือการซ่อมจิตตัวเองอย่างลึกที่สุด พิธีกรรมนี้กลายเป็นสิ่งที่ย้ำกับตัวเองว่าฉันจะไม่โชคร้ายอีกต่อไป เกลือคือของธรรมดาอาจจะเป็นเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ในบ้านที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตคุณ หากคุณพร้อมจะศรัทธาอย่างแท้จริง ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพแข็งแรงมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ สาธุ